เพื่อเป็นเกียรติประวัติและแสดงความยินดีให้กับบุคลากรของเราที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเทปฏิบัติงานมาให้กับองค์กรในระยะเวลาตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไปนะคะ จึงใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะ ท่านดร.พรพันธ์ ไวยทยางกูลได้กรุณากล่าวรายงานการมอบรางวัลบุคลากร ผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสสวท.ประจำปีงบประมาณ 2555 ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านประธานกรรมการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ท่านรองผู้อำนวยการ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ ผู้บริหาร และบุคลากรสสวท วันนี้เป็นวันดีอย่างยิ่งที่เราได้มีโอกาสที่ได้พบกับ ท่านผู้มีอุปการะคุณของเรานะคะ ซึ่งเป็นอดีตท่านผู้บริหาร แล้วก็พี่ๆนะคะที่ได้เกษียณไปแล้ว และหลายๆท่านก็มาร่วมงานกับเรา นะคะ หลายๆท่านก็ให้กำลังใจเสมอมา แล้ววันนี้ท่านก็ได้มาร่วมงานกับเราด้วยนะคะ นั้นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านประธานแล้วก็ทุกๆท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน แล้วก็มอบรางวัลบุคลากรผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสสวทในวันนี้ สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ดำเนินโครงการมอบรางวัลบุคลากรผู้ทำคุณประโยชน์ ให้กับสสวทตั้งแต่ปีงบประมาณ 2553 โครงการมอบรางวัลนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อมอบรางวัลให้กับบุคลากรที่ปฏิบัติงานให้กับสสวทมาเป็นเวลานาน เป็นการส่งเสริมและสร้างขวัญกำลังใจ รวมทั้งจูงใจให้บุคลากรสสวท ได้ทุ่มเทเสียสละ ปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ มีความภาคภูมิใจในตนเองและในองค์กร ตลอดจนพัฒนาตนเองและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ให้สสวทบรรลุภารกิจตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ ผู้รับรางวัลประกอบด้วยบุคลากร 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 เป็นผู้มีอายุการปฏิบัติงานติดต่อกันครบ 10 ปี 20 ปี และ 30 ปี และกลุ่มที่ 2 เป็นผู้เกษียณอายุ รางวัลที่มอบเป็นเกียรติบัตรพร้อมเงินและมีผู้มีสิทธิ์ได้รับรางวัลรวม 24 คน ได้แก่ ผู้มีอายุการปฏิบัติงานติดต่อกันครบ 30 ปี มอบรางวัลเป็นเงินคนละ 15,000 บาท จำนวน 5 คน ผู้มีอายุการปฏิบัติงานติดต่อกันครบ 20 ปี มอบรางวัลเป็นเงินคนละ 10,000 บาท จำนวน 9 คน ผู้มีอายุการปฏิบัติงานติดต่อกันครบ 10 ปี มอบรางวัลเป็นเงินคนละ 5,000 บาท จำนวน 10 คน เป็นลูกจ้างชั่วคราว 3 คนในจำนวน 10 คนนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว นั้นขอเรียนเชิญท่านมอบรางวัลแก่บุคลากรผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับสสวท และกรุณาได้ให้โอวาทข้อคิดเห็นเสนอแนะในการดำเนินงานต่อไป กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะและสำหรับผู้ที่มีอายุการปฏิบัติงานติดต่อกันครบ 30 ปีนะคะ และมารับเกียรติบัตรในวันนี้นะคะ ได้แก่นายสมประเสริฐโพปัญญาศักดิ์ค่ะ นายโชคชัย อัศวินชัย นายประสิทธิ์ รุจิเรขเรืองรองค่ะ นายชานรงค์รัตนะ ลำดับต่อไปคือผู้ที่มีอายุการปฏิบัติงานติดต่อกันครบ 20 ปี ได้แก่ นางสาวบุญยรัตน์ นภาคณาภรณ์ นายมิตรชัย คำง้อ นางสาววนิดา ธนประโยชน์ศักดิ์ นางสาวธิตารี อานัทค่ะ นางกัญญณัฐ สวัสดิ์สว่าง นางสาวธนพันธ์ ชาลี นางพรนิภา เหลืองสฤษดิ์ค่ะ นางวราพร ตวัฒนผล นายสุวัฒน์ วงศ์จำปา และผู้ที่มีอายุการปฏิบัติงานติดต่อกันครบ 10 ปี ได้แก่ นายสกร ชุนหโสพล นางสุธาทิพย์ หวังอำนวยพร นางสาวเบญจพร จักรบวรพันธ์ นางสาวพรพิมลตั้งชัยศิลป์ นางสาววราพรเรืองสว่าง นางข้าวขวัญจันทรางสุ นายกฤษสิงห์นวล นางสาววิลาศรัตนานุกูล นางสาวธนชยาหงทอง และนางสาวมายุรีสิริพฤกษ์ค่ะ
เรียนท่านอดีตผู้อำนวยการสสวท ท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการคณะผู้บริหาร และพนักงานสสวท ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีนะครับที่มา ร่วมงานในวันนี้ เป็นงานครบรอบวันสถาปนาสสวท 40 ปี งานจริง 40 ปีนี่ ถ้าเป็นคนก็เราก็ถือว่า กำลัง เริ่มที่จะเข้าสู่จุด สูงสุดของการทำงาน การทำงานก็คงจะ สูงสุดประมาณสัก50 กว่าๆเนี่ยนะครับ แต่ใครที่มีอายุประมาณ 40 นี่ก็เรียกว่า กำลัง พุ่งขึ้นเต็มที่อย่างนี้แล้วกัน แต่สำหรับองค์กรแล้วเนี่ย 40 ปีนับว่า ยังหนุ่มอยู่นะครับ ยังเด็กอยู่ ยังมีโอกาสทำอีกเยอะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ก็อยากจะฝากบอกทุกท่านว่า ในแง่องค์กรเนี่ย 40 ปีถือว่าน้อย ตอนผมเป็นอธิการบดีจุฬาเนี่ย ตอนนั้นจุฬาก็อายุประมาณสัก ประมาณ 80 ปีแถวๆนั้นนะครับ เราก็บอกแหมรู้สึกเรานี่ เป็นองค์กรที่แก่แล้ว แต่พอไปประชุมต่างประเทศเนี่ย เขาอายุ 900 ปี 800 ปี 700 ปี เรานู่นนะก็หางแถวครับ อยู่หลังสุดเลย <laughs> เพราะ 80 ปีนี่ ถือเป็นเพิ่งเริ่มต้นนะ เพราะฉะนั้นในแง่ของ องค์กรหรือหน่วยงานทางวิชาการเนี่ย 40 ปีนี้ถือว่าเด็ก เป็นระยะที่ กำลังเริ่มต้น เราก็หวังว่า เราจะทำงาน บุกเบิกไปในอนาคตเนี่ย ได้ก้าวหน้ามากขึ้นมากขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราทุกคน คาดหวัง แล้วก็ควรจะภาคภูมิใจ อันที่จริงก็ อีกไม่นานก็คงจะทราบข่าวดีที่มีในบ้านเราเกี่ยวกับการสอนการเรียน โดยเฉพาะผลการเรียนทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เวลาที่อะไรต่ออะไรมันไม่ค่อยดีเนี่ย ทุกคนก็จะหาคนโทษ ว่าเป็นความผิดของคนนู้นคนนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เวลาผลการเรียนที่ เกิดขึ้นในทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ไม่ดี ทุกคนเนี่ยก็จะชี้นิ้วมาที่สสวท.แล้วก็บอกว่าสสวท.ไม่เห็นทำอะไรเลย ทำไมผลการเรียนถึงตกต่ำ อันนี้เราก็ต้องยอมรับ เพราะว่ามันเป็น วัฒนธรรมของประเทศไทยของคนไทยว่า หาคนผิดไว้ก่อน เมื่อหาคนผิดได้แล้วเนี่ย สบายใจแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเลย <laughs> ไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องอะไร เพราะว่ามีคนผิดอยู่แล้ว นะครับ มีคนผิดอยู่แล้วก็เป็นหน้าที่ของคนผิดเนี่ยต้องทำให้ ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้น ความจริงเนี่ย อันนี้ก็คงจะเป็นในทุกๆเรื่อง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการศึกษาอย่างเดียว อันนี้พอเกิดความสำเร็จขึ้นเนี่ย ทุกคนก็จะ แย่งกันเป็นเจ้าภาพว่าความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นเพราะตน เราก็คงจะต้องยอมรับอันนี้ด้วยว่า ความผิดนั้นเนี่ยเรารับไว้คนเดียว แต่ความสำเร็จ เราต้องแบ่งกับคนอื่น นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราก็ต้องยอมรับ เราก็ ควรจะมีความสุขกับมัน เพราะว่า เราก็รู้ว่าความสำเร็จนั้นเรามีส่วน แล้วก็เป็นส่วนใหญ่ในการที่ทำให้เกิดความสำเร็จนั้น อันนี้ผมก็อยากจะฝากไว้นะครับ เพราะว่า จะว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดหรือเปล่าเนี่ย ก็คงไม่ใช่ เพราะว่าถ้าไปดูในต่างประเทศเนี่ย ประเทศที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการศึกษา ก็ไม่ได้หมายความว่า ชีวิตความเป็นอยู่ และสภาพสังคมนั้นจะ ดีเยี่ยมเสมอไป มันมีหลายปัจจัยที่ทำให้สังคมเราเนี่ย สามารถอยู่แล้วก็ ดำเนินไปอย่างมีความสุขได้ แต่ละคนเนี่ยก็คงจะต้องทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด แล้วก็ ทำให้สังคมเราเนี่ยอยู่ได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับ ในวันนี้เนี่ย โอวาทที่ให้ก็คงไม่ได้โอวาทเป็นเรื่องของการ คุยกันซะมากกว่า สำหรับผู้ที่ได้ ทำงานมา ครบ 10 ปีก็ดี 20 ปีก็ดี 30 ปีก็ดีเนี่ย ก็นับเป็นสิ่งที่น่าขอบคุณนะครับ ที่ได้อุทิศเวลาให้กับองค์กรนี้ อย่างเต็มที่ อันที่จริงเราก็มักจะวัด การอุทิศนี่ด้วยระยะเวลาที่ทำงาน ใครทำงานนานก็ดูเหมือนกับอุทิศมาก อันที่จริงก็ไม่ได้จริงเสมอไปนัก ดังนั้นเราก็คงจะต้อง <laughs> เข้าใจอยู่เองว่าการทำงานนั้นเนี่ย บางคนทำปีเดียว อุทิศทุ่มเทแล้วทำให้เกิดผล มากมายเนี่ย เราก็ควรจะต้อง ขอบคุณต้องให้ความ เรียกว่า ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นด้วย ผมก็คงจะต้องขอขอบคุณพนักงานที่ยังทำงานไม่ครบ 10 ปี แต่ว่าได้อุทิศเวลาทุ่มเทให้ กับองค์กรแล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จ จริงอยู่เราเป็นหน่วยงานที่ เสมือนกับเป็นราชการ เพราะว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานของรัฐก็เป็นราชการทั้งนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็อยู่ในระบบที่ เรามีพรบของตัวเอง เราก็เป็นหน่วยงานที่อิสระ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับระเบียบราชการ แต่เราก็ใช้ระเบียบราชการอยู่ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นการทำในราชการเนี่ย มันก็มีได้ อย่างที่เขาพูดอะ ก็ทำไปเรื่อยๆ มีอะไรก็ทำไป ได้งบประมาณมาเท่าไหร่ก็ทำไปแค่นั้น ซึ่งตอนหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าได้ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง คือเราไม่ได้เน้นว่า ได้งบประมาณมาเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น แต่ว่า เราก็เริ่มทำงานโดยมีเป้าหมาย มี เรียกว่า ความริเริ่มที่จะทำในเรื่องโครงการ บางครั้งเนี่ย อาจจะยังไม่ได้งบประมาณ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ เงินทุนของหน่วยงานเองในการริเริ่ม ในปีที่ผ่านมา เราก็ประสบความสำเร็จหลายเรื่อง ผมอาจจะพูดไม่หมด แต่ว่าก็ยกตัวอย่างให้เป็นเพียง ตัวอย่างเท่านั้นเองว่า รางวัลต่างๆที่ได้รับเนี่ยบางครั้งมันก็ เป็นสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดว่าจะได้นะครับ อย่างกรณีของ รางวัลที่ได้ในเรื่อง การริเริ่มทำ การ์ตูนสอนวิทยาศาสตร์เป็นต้น มี หนังการ์ตูนที่จะให้ เด็กดูก็มี character ที่ทางสสวท.เองเป็นผู้พัฒนา แต่ก็แน่นอนก็ผู้ที่ได้ทำ เป็นผู้ผลิตรายการนี้ก็ต้องมีส่วนสำคัญ คือไม่ใช่ว่าคนคนเดียวเนี่ยจะทำให้เกิดความสำเร็จได้ในทุกเรื่อง แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็เป็นผู้ริเริ่ม เราเป็นคนสร้าง character เราเป็นคนสร้างเนื้อหา เราเป็นคน หาแนวทางที่จะสื่อไปยังเยาวชน ซึ่ง ถ้าได้รางวัลในระดับชาติในระดับนานาชาติเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จที่ดี แต่ความสำเร็จในเรื่องรางวัลหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็คงจะ สมบูรณ์ขึ้นถ้าหากว่า นำไปสู่ ผล หรือว่าผลกระทบ ที่เกิดขึ้นจริง เช่น นักเรียนเยาวชนเราเนี่ย มีความรู้ มีความตระหนัก มีจิตสำนึก มีการใช้ คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์มากขึ้น แล้วก็เชื่อในไสยศาสตร์น้อยลง อะไรทำนองนี้ แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องผลกระทบในลักษณะแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่ เป้าหมายที่เรามุ่งซะทีเดียวนักนะครับ หรือยกตัวอย่างอีกการหนึ่งเท่าที่ผมจำได้เพราะว่า ผมเองเลย 40 มานานแล้ว เพราะฉะนั้นความจำก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย อีกเรื่องหนึ่งที่ อาจจะได้รับรางวัลก็เป็นเรื่อง entertainment เหมือนกันนะครับ เป็น edutainment คือเรื่องวิทยาสัพประยุทธ์ เคยได้รับรางวัลเหมือนกัน ก็ผมว่าก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ อันนี้เป็นรางวัลที่ได้ระดับนานาชาติด้วยใช่ไหมครับ ที่ไป ประกวด ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ ไปเสริมการเรียนรู้ของเยาวชนในประเทศ เพราะว่าเราคงต้องหา ช่องทาง ที่จะเข้าถึงเยาวชนเนี่ยหลายๆช่องทางเพื่อให้เขาเกิด การเรียนรู้ เกิด ทักษะ เกิดการ ประยุกต์นะครับ โดยเฉพาะในโลกปัจจุบันนี้ เรียนรู้เฉยๆไม่พอ รู้เฉยๆ เพียงเพื่อรู้เนี่ยมันไม่พอ มันต้องรู้แล้วเนี่ยสามารถประยุกต์ ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งอันนี้ เยาวชนไทยเนี่ยยังค่อนข้างจะ อยู่ในระดับเริ่มต้นอยู่ ยังไม่ได้พัฒนาเต็มที่ แต่เมื่อไหร่ที่พัฒนาเต็มที่แล้ว เราก็คงจะมีสังคมที่ มีคนที่มีคุณภาพมากขึ้น ตรงนี้ก็เป็นการคุยเพื่อจะบอกว่าจริงๆองค์กรเราเนี่ย ยังอยู่ในระยะเริ่มต้นอยู่เหมือนกัน แต่เริ่มต้นนี่ก็หมายถึงว่าก็พัฒนาสิ่งต่างๆที่ได้ทำมาในอดีต มีการพัฒนาริเริ่มสิ่งใหม่ๆที่จะทำในอนาคต และที่สำคัญก็คือว่าต้องมองเป้าหมายว่า เราทำไปเพื่ออะไร เพื่อเป้าหมายอะไร เพื่อผลกระทบ อย่างไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็ฝากความหวังไว้กับทุกๆท่านนะครับ ทั้งที่ ได้ทำงานจน เกษียณอายุไปแล้ว หรือว่าทำงานครบ 30 ปีแล้ว 20 หรือ 10 ปีแล้ว หรือว่ายังไม่ถึงก็แล้วแต่เนี่ย ทุกคนก็คงต้องร่วมกัน และร่วมกันเป็นเจ้าของ ความสำเร็จ และร่วมกันเป็นเจ้าของความ ไม่สำเร็จ ในกรณีที่เกิดขึ้น ก็อย่าโทษกันไปเลยครับ จริงๆแล้ว เมื่อมันไม่สำเร็จมันก็ผิดด้วยกันทุกคน เมื่อสำเร็จก็ถูกด้วยกันทุกคนนะหมายว่ามีส่วนร่วมด้วยกันทุกคน มากน้อยต่างกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ทำงาน ลุล่วง มาด้วยดี แล้วก็ทำให้เกิดผลที่ดี ในอนาคตนี้ก็คงจะ ได้ยินเรื่องของสสวทมากขึ้นมากขึ้น แต่ก็ไม่ใช่เพื่อ เราจะเป็นองค์กรที่มีชื่อเสียง เท่ากับว่าเป็นองค์กรที่ นำเยาวชนไปสู่โลกของคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ หมายถึงว่าเป็นโลกของความรู้ที่ใช้เหตุผลเป็นที่ตั้ง แค่นั้นนะครับ ถ้าทำได้อย่างนี้ การปรับปรุงการทำงาน ก็ย่อมดีขึ้นเรื่อยๆ หนทางแนวทางก็ย่อม แตกต่างกันไปแล้วแต่กาลเวลา ก็ คงจะขอ อวยพรให้ทุกท่านนะครับ ในแง่ของบุคคลเนี่ย ได้ทำงานอย่าง มีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิต ส่วนตัวชีวิตครอบครัวชีวิตส่วนบุคคลเนี่ยอย่างมีความสุขเช่นกัน คือต้องมีความสุขทั้งในเรื่องการทำงานและในเรื่องของชีวิตส่วนตัว ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ทำงานกับสสวท.ต่อไปนานๆ ให้เกิน 30-40 ปี สำหรับท่านที่ ได้เกษียณอายุไปแล้ว แล้วก็ จากเราไปแล้วบางท่านก็กลับมาช่วย ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขครับ